สวัสดีสวยๆ สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไกลทั่วโลก สวัสดีนอกโลกด้วยเช่นกัน สวัสดีถึง 16 ชั้นฟ้า สวัสดีรวมถึง 15 ชั้นดินนะ และสวัสดีให้ก้องกึกถึง 14 ชั้นบาดาล สวัสดีองค์บรมครูคุรุครูบาอาจารย์ นางฟ้านางสวรรค์ เจ้าที่เจ้าทางเทพารักษ์ของทุกหลังคาบ้าน ทุกหลังคาเรือนดิฉัน เอริซา อลิสา คุตศิลป์ คุรุผู้อ่านสาร และวันนี้มาใน 555 ตรงเป๊ะในวัน 23 ตุลาคม พศ 2524 หรือ พศ 2567 นะคะ ไม่ใช่คริสตศักราช 2024 นะ เดี๋ยวพูดผิดขออภัย มาตรงเวลาเป๊ะ 555 วันนี้ตั้งใจแล้วก็เป็นวันที่ตั้งใจมามอบของขวัญให้กับทุกปีนั่นแหละนะคะ แล้วก็ปีที่แล้วก็ทำไว้ให้นะคะ บ้าน Angel Eye ก็คือปลดพันธนาการเรื่องความรักกรรมในครอบครัวนะ ถ้าใครมีโอกาสและก็ถึงวาระก็กลับไปฟังนะคะ เมื่อคนที่คุณรักเขามีความทุกข์อะไรประมาณเนี้ยสักอย่างหนึ่งอะนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วก็มาเป็นพิธีกรรมใน Day 56 นะคะ Day 56 ก็ประกาศเลิกทาสให้กับจิตวิญญาณตนเองนะคะ เป็นการโคชชิ่งให้เป็นของขวัญนะ เหมือนโคชชิ่งส่วนตัวนะคะ Day 56 ในคอร์ส 111 วันเทรนจิตกฎแห่งชีวิตรุ่งเรืองนะคะ ให้เป็นของขวัญกับตนเองนี่แหละนะ ก็คือเป็นเนื้อหาบ้าน Angel Eye โปรดสัตว์ในท่ามกลางนั่นแหละนะคะ แต่มาปรับประยุกต์ให้เป็นมนตราสู่ความรุ่งเรือง บ้านนี้สอนอะไร สอนวิชาจิตวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณขั้นที่เป็นอิสระขั้นปลายแล้วนะคะ ต้องบอกแบบนั้น ไม่ใช่ขั้นต้นนะคะ ไม่ใช่แบบสอนทำสมาธิเบื้องต้นนะคะ ถ้าใครไม่มีเบสิกก็เน้นให้ขอขมากรรมนะคะ ไม่ใช่คุณเรียนจิตวิญญาณนี้ไม่ได้ แต่คุณอาจจะสับสน แล้วก็คนที่มาเรียนบ้านนี้มันต้องบอกกันตรงๆเนาะ ต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานจิตวิญญาณ หรือศึกษาเรื่องพุทธศาสตร์ เรื่องจิตวิญญาณมาพอสมควร ไม่พอสมควรหรอก เป็นรุ่นที่จบตัววกวนในการปฏิบัตินะคะ เป็นขั้นสุดท้าย เป็นขั้นการปล่อยเรือ ปล่อยอาวุธ ให้ สู่ทางตรงนะคะ ทางตรงก็คือกลับสู่แหล่งที่เรามา แล้วก็ย้อนกลับลงมาใช้วิถีปราดนางฟ้าก็คือทางเร็วนะคะ ทางตรงคือกลับสู่บ้านเก่าแหล่งที่พลังงานที่เรามา ส่วนทางเร็วก็คือ เราลงมาจุติใหม่ในร่างเดิมนะคะ แล้วเราก็ทางเร็วก็จะทำให้เรามี สติ ยับยั้งชั่งใจหรือฮิริโอตปะ ในการที่จะทำเหตุที่มันเดือดร้อนกับตนเองนะคะ เราจะมี ทางเร็วก็คือ จะไปหลงไหลอะไร เราต้องมาคลุกโคลนอยู่แล้ว การมาเกิดใหม่ก็คือลงสู่ วิบากกรรมหรือว่า สังสารวัฏหรืออะไรทุกอย่างนะคะ ก็คือโปรดสัตว์ในท่ามกลางนั่นแหละ พาพี่น้องนะคะ ที่ถึงวาระ ที่มาเป็นเพื่อนร่วมทางก็แล้วกันเนาะ แล้วก็แนะแนวในสิ่งที่ตนเองมีประสบการณ์ เหมาะสำหรับผู้ที่บวชที่เรียนมาแล้วก็จะดีนะคะ ผู้ที่บวชตอบโจทย์ บวชเรียนแล้วทำไม ยังมีปัญหาเรื่องการเงิน เรื่องฐานะ หรือยังปลดพันธนาการโลก สิ่งเนี้ยคือรวยสักทีแล้วไปต่อหมายถึงว่า ถ้าเราต้องเข้าใจเนาะว่าโลกใบนี้ใช้เงิน แล้วถ้าเรายังปลดพันธนาการเรื่องการเงินหรือทรัพย์ภายในตนเองออกมาใช้ไม่ได้ เราก็จะเดือดร้อน เพราะยุคนี้ใช้เงินนะคะ ใช้เงินตราในการแลกเปลี่ยน ซึ่งเป็นความรัก ที่ซ่อนอยู่ในทุกสิ่งเลยนะคะ ก็คือมาปรับทัศนคติปรับ mindset ให้เราเป็นนักจิตวิญญาณที่รุ่งเรืองนะคะ มนตราสู่ความรุ่งเรืองก็คือ มีพื้นฐานคุณธรรมนะคะ เดี๋ยว ก่อนจะเข้าเนื้อหานะคะ ก็คือ เสียงเป็นยังไงกันบ้างไม่ได้แชร์นะ เดี๋ยวแป๊บสักพักหนึ่ง นาทีที่2นะคะ เดี๋ยวขอแชร์สักพักหนึ่ง พี่น้อง เสียงชัด ขออภัย เดี๋ยวขอแชร์สักพักหนึ่งใครเข้ามา เรียนก็ กดแชร์เป็นการสร้างร่วมนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือเชื่อมกันมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่า เราพูดสัจธรรมไม่ได้ แต่เราต้องการสื่อสารแบบแบ่งปันพี่น้อง เห็นสมควรแล้วก็แล้วแต่นะ ถ้าแชร์เราก็คือการสร้างร่วมก็คือ ถ้าเราไม่มีทานบารมีเลย สวัสดีค่ะคุณ อุ้ยเด็กเท่าคือใคร <laughs> ใช่คุณทอผู้เท่าหรือเปล่า สวัสดี <laughs> มีพี่น้องบ้านเราเนาะ เขาใช้ชื่อ จะเรียกว่าอะไรล่ะ นามปากกานะ คุณทอผู้เท่า เท่าไม่จริงเด็กไม่จริงก็คือใช้ รหัสในเนาะ <laughs> เคย แซวๆไปแต่ว่าเข้าใจบ้านเนี้ยเข้าใจในเนื้อหานะคะว่าเราทุกคนก็จะมีเด็กน้อยแล้วก็มี ครุนะคะผู้ที่มาก่อนการอยู่ในตัวของเราเราเป็นทุกคนเราเป็นทุกสิ่งเราเป็นทุกอย่างนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาปลดปมให้กับ พี่น้องเราก็คือ เป็นการปลด ล็อกความรักระดับจิตวิญญาณเป็นเนื้อหาที่เหมือน มาโคชชิ่งเลยนะคะแล้วก็บ้านเราก็คุยมานานแล้วคือกรรมในครอบครัวนั่นแหละมีปัญหาแม่บ้านนะคะแม่บ้านที่มีปัญหาเกี่ยวกับสามีลูกเต้าอะไรประมาณเนี้ย ขออภัยเดี๋ยวขอปิดห้องสักแป๊บหนึ่ง มาเลิกทาสให้แม่บ้านมหัศจรรย์นะคะ จริงๆแล้วเราก็บวชในคราบแม่บ้าน นะ แบบไหนเราก็บวชแบบสไตล์แม่บ้านนะคะ <laughs> แล้วก็คนใหม่เข้ามาก็ฟังคลิป เขาเรียกอะไรอะคลิปเก่า ไปด้วยนะคะก็จะได้ เขาเรียกอะไรอะอัปเดตเนื้อหาขออภัยนะหยุดไปหลายวันแล้วก็เดินทางเพิ่งกลับมา ภารกิจลาดตระเวนนะคะก็เล่าให้ฟังก่อนเนาะเดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆ กันสักพักอยู่บ้านไหนคะอยู่บ้าน YouTube เนาะโอเคทาง YouTube ก็ติดตามแล้วก็มี ถ้าสมมติว่าพี่น้องบ้านเรานะใครที่มีปัญหา ยังไม่รุ่งเรืองอะเนาะเป็นสายจิตวิญญาณไม่รุ่งเรืองคือทานบารมีเราน้อยไป เหมือนเราฟัง YouTube อย่างเงี้ยแล้วจิตใจเราก็ยังหงุดหงิดที่มันมีโฆษณาจริงๆเราดิฉันก็ ไม่คือเราไม่ได้ตั้งหรือเราตั้งใจก็แล้วแต่นะ จะบอกไว้อย่างนี้นะเป็นคนหนึ่งที่ ก่อนหน้านั้นก็มี ความคิด ที่แบบ ที่มันไม่รวยสักทีเพราะเรามีทัศนคติที่ยังไม่ดี ไม่มีคุณภาพ ชีวิตเราเนี่ยมันจะมีคุณภาพหรือไม่มันขึ้นอยู่กับมุมมอง การให้ความหมายการตีค่าให้ความหมาย สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันอย่างไร ทุกอย่างในโลกใบนี้ ดั้งเดิมมันไม่มีความหมายว่าเป็นอะไร เนาะ เสียงชัดไหมคะเพราะใช้ไมค์ตัวนี้ เดี๋ยวนะ การให้ โอเคเสียงชัด เรามาคุยกันแบบพี่แบบน้องเนาะบ้านนี้ก็ตั้งใจให้เป็นแบบพี่แบบน้องเป็นเพื่อนร่วมทางแล้วก็ ใครที่เข้ามาฟังใหม่ๆเนี่ยจะรีบเอาอันเนี้ย อย่างส่วนตัวดิฉันเนี่ยเริ่มจับตัณหาตัวเองได้ว่าเริ่มจะแบบลุกลี้ลุกลนอยากจะให้เนื้อหาแต่ปรากฏว่า กลั่นกรอง คนที่เข้ามาฟังได้ด้วยเหมือนกันว่าเขามีคุณภาพจิตแค่ไหน ถ้าเราไม่มีเงินที่จะสนับสนุน YouTube เรื่องโฆษณา เลยเนี่ยเดือนละ100กว่าบาทเนี่ย ถ้าเข้ามาฟังบ้านนี้ถ้าเธอติดตามทางยูทูบเบอร์ทาง YouTube แนะนำให้เธอสมัครพรีเมียมไปเลยค่ะรายเดือนเดือนละ100กว่าบาท หรือเท่าไหร่นี่แหละ เธอจะฟังแบบไม่มีโฆษณาเธอจะได้ทำทานกับ บุคคลที่เขาสร้าง ดิจิตอลอะ ทาง YouTube อะทั่วโลกเธอจะได้ทำทานกับเป็นมหาทานร่วมกับเขา ไม่ใช่ว่าการทำบุญของเธอเนี่ยเธอเดินเข้าวัดเธอหยอดเหรียญค่าน้ำค่าไฟ แต่เธอทำบุญกับสาธารณประโยชน์สังคมไม่เป็น เธอเป็นมนุษยชนยังไม่เข้าใจชีวิตสิ การทำทานไม่จำเป็นต้องไปทำที่วัดเขาทำอะไรเธออยากสนับสนุนช่อง YouTube ช่องครุสารที่เขามาสื่อสารเนี่ยให้กับเธอเนี่ย ค่า stream live เป็นแสนแสน ค่าทำหัวข้อค่าทำอะไรเธอไม่สนับสนุนเลยเหรอ เธอไม่แชร์เลยเหรอ บางคนไม่แชร์ไม่ว่านะ ตำหนิติเตียนโฆษณาเยอะจังรำคาญ ไอ้จิตที่คิดแบบนั้นแหละแกถึงไม่รวยสักทีแล้วก็ไม่มีวันด้วย จิตใจที่คนที่คิดแบบนี้ฉันเคยเป็นภูมิต่ำมันซ้อนเยอะ มันยังไม่รุ่งเรืองมันยังร่อแร่รุ่งริ่งล่องลอยอยู่ในอากาศเพราะอะไร ไม่ คือ ถ้าเป็นดิฉันสมัยก่อนน่ะคือฟังบ้านรวยเฮงเก่งดีทฤษฎีกลับหลังหันนะก็ไม่เข้าใจเขามีโฆษณามาก่อกวนก็ทำให้หงุดหงิด คือไม่เข้าใจว่าไปสมัครพรีเมียมแล้วมันจะหายก็ฟังอย่างนั้นอยู่เกือบ2 ปีนะ ไม่เข้าใจ หงุดหงิดแล้วก็ต้องทนไอ้ฟังโฆษณาน่ะตอนนอนมันก็สะเทือนใช่ไหมเพราะคือไม่รู้เฉยๆแต่วันนี้มาบอกกับพี่น้องเราว่า ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยเราไปสมัครพรีเมียมเดือนละ100กว่าบาท200ก็เท่ากับเราทำบุญสาธารณะ ร่วมกับเขา เธอจะสนับสนุนเขาบ้างไม่ได้เลยเหรอ เธอไม่เชื่อมบารมีกับคนที่เขามีบารมี ทั่วโลกบ้างเลยเหรอ จิตใจเธอมันคับแคบมากเลยอะ วันนี้ครูรู้สารมาในรูปแบบทางวัด นะคะ ที่แบบ มีครูบาอาจารย์ของฉันที่ฉันเรียนนี่แหละ ท่านก็ออกมาบอกว่า สำหรับ คนที่เข้ามาฟังแล้วรำคาญโฆษณา ทำธุรกิจหรือเปล่าเนี่ย แล้วท่านก็เหมือนรู้สึก ผิดคือเขาท่านไม่ได้เอาเงิน ท่านทำงานสงเคราะห์ให้กับหลวงพ่อ แต่ดิฉันเห็นว่าถ้าเธอจะเป็นมนุษย์ ยุคใหม่บ้านเนี้ยที่มีหัวใจรุ่งเรืองอ่ะ เธอจะโปรดสัตว์สายรุ่งเรือง แล้วเธอต้องมีทรัพย์มีทานบารมีอ่ะเป็นที่ตั้งอ่ะ ไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คาเนี่ย เธอต้องมีทานบารมี เพราะทุกอย่างที่เธอสร้างนั้นน่ะ เธอไม่ได้สร้างให้ใคร เหตุผลที่เธอขาดแคลน ทำอะไรก็ติดก็ขัดไปหมด เธอไม่สนับสนุน เธอทานเธอน้อยไป วันทุกวันที่เธอดื่มกินน้ำอาบน้ำกินข้าว เธอเอากับพ่อแม่ลมหายใจเข้าออกค่าออกซิเจนวันๆแล้วเธอก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับโลกสังคม แล้วเธอก็ขาดแคลนไปเรื่อยๆ แต่ด้วยความที่ท่านเป็นพระเป็นนักบวช ใช่ค่ะ ทำเนี่ยมันก็คือการกุศล แต่เธอรู้ไหมว่าถ้าคนที่มันเป็นมนุษย์ที่ เขาเรียกว่าภูมิต่ำ ภูมิต่ำคือภูมิที่มันบัวในตมสี่เหล่าของมันอะ คือทำพูดยังไงมันก็ไม่ตื่นหรอกค่ะ เพราะว่า คือจะเอาอย่างเดียว แล้วเดือดร้อน ขนาดฟังธรรมเขาทำให้เนี่ย ไม่สนับสนุนนะ แล้วเธอไปรำคาญ ฟังไปก็รำคาญไป ใครตกนรกอาถาม ท่านก็ออกมาประกาศว่าท่านไม่ได้มีส่วนกับการสร้างโฆษณา ให้ไปฟังอะไรที่ไม่มีโฆษณา จิตที่มันจะเอาอ่ะ เธอยังไม่ต้องมาเนื้อหาโปรดสัตว์หรอก ฉันจะบอกให้ เนื้อหาประชาชีที่เขาอยู่ แล้วไม่เบียดเบียนกันแบบบ้านๆให้ได้ก่อน อันนั้นมันแค่รูปธรรมเรียนโปรดสัตว์ แต่ใจมันไม่ถึง ฐานจิตแม่งไม่ถึง จิตที่การอดทนอดกั้นฟังสัจธรรมน่ะ เธอฟังทนแค่นี้ไม่ได้อะ ทนต่อคำคุรุไม่ได้ ทำคือเธอไม่มีเงินน่ะ เธอรับสังฆทานน่ะ เธอเอาตัวเองมาถึงจุดที่รับสังฆทานเธอต้องยอมรับความจริงได้แล้วนะว่ากูไปทำเหตุอะไรวะ นี่ขออภัยนะ กูเนี่ยไปสร้างเหตุอันใดว่ากูถึงมารับสังฆทานถึงไม่มีทางที่จะจ่ายเดือนละ100-200ให้กับ channel YouTube เขาเนี่ย แค่เงิน200อ่ะไม่ได้ดูถูกเงินนะ ไม่ได้ดูถูกคนที่รำคาญ YouTube นะ เงิน200จิตเธออยู่เหนือมันไม่ได้เลยเธอยังไม่ยิ่งใหญ่กว่าเงิน200ที่จะสนับสนุนเลย เธอยังไม่ต้องมานะ ฐานจิตรุ่งเรืองเธอมันน้อยไปไม่ได้ว่านะ ไปปรับฐานเบสิกอดทนต่อคำคุรุอดทนต่อคำโฆษณาถ้าไม่มีเงินนะ ซื้อคอร์สเงินสนับสนุนเธอก็ต้องไปอดทนแบบนั้นนะคะ เธอต้องใช้ฐานกายที่เหนือกว่าคนอื่นเขา ที่พูดเนี่ยเคยเป็นมาก่อนนะเคยอยู่ในฐานะรับสังฆทาน เอาตัวเองมาไกลมากเลยไกลถึงขนาดแบบไปอยู่ในวัดแบบ สิ้นลายไม้ตอก แต่จุดนั้นมันก็เป็นจุดเปลี่ยน ขอบคุณ111เปลี่ยนชีวิต จากจุดศูนย์ขึ้นสู่ที่สุดเพราะว่าทัศนคติ คนเราจะชีวิตเนี่ย มันก็เกิดใหม่ปรับภพปรับภูมิอยู่ตลอดเวลา แต่เธอจะปรับไปในทิศทางไหน สวัสดีค่ะพี่สวัย พูดความจริงเนี่ย ไม่มีใครชอบหรอกเสียสละมาก มันถึงไม่ค่อยมีคนกล้าพูด การเธอคิดว่างานโปรดสัตว์ในถ้ำมันเป็นเรื่องง่ายระดับเบอร์นั้นถ้ามันง่ายนะ มันไม่วุ่นวายขนาดนี้หรอกเพราะคนแม่งไม่ชอบความจริง คนชอบทางลัด ทางลัด เอาไว้หลอกเด็ก ที่ยังมีประสบการณ์ชีวิตน้อยไป ทางลัดไม่มีมีแต่ทางเร็วและทางตรงไปฟังคลิปเก่า เบิกเนตรเลิกทาส เลิกทาส เป็นเหยื่อ สัตว์สังคม ทางตรงคือเธอกลับบ้านเก่าก่อน ทางตรงคือน่ะบวชในโปรดสัตว์ในท่ามกลางศาสตร์วัชระสัตว์ กลับทางตรงก่อน แล้วย้อนกลับมาสวม คือทางเร็วทางเร็วคือบ้านมันตาสู่ความรุ่งเรืองนี่แหละคือ เมื่อไหร่ที่เธอไปหลงทางเธอจะมีคุรุเธอจะมีพี่เลี้ยงเหมือนบ้านนี้ก็ทำหน้าที่นั้น เธอจะหลงเกมโลกเกมอะไรไปบ้างแต่เธอจะเร็วกว่าคนอื่นเขาคือเธอกลับบ้านเธอเร็ว เพราะเธอไม่ได้หลงจริงๆแต่เธอแค่ไปเรียน ครูรุส่งเธอไปเรียนวิชาต่างๆมีผู้มีผัว มีการโกงเงินมีเกมเงินมีอะไรโลกมนุษย์มีอะไรบ้างกูก็ต้องไปรู้อะ เพราะเรามาเพื่อเป็นผู้นำอะ ที่จะพาคนออกจากความลุ่มหลงมัวเมา แต่ช่วงต้นตัวเราเองเนี่ยมันต้องไปคลุก วิบากคือไปคลุกหลงมัวเมาทุกรูปแบบเลยเพื่ออะไร เพื่อเข้าถึงสภาวะนั้นและเอาตัวออกจากสภาวะนั้น เป็นความรู้สึกถ่ายทอดความรู้สึกสู่ความรู้สึกเพราะวิชาจิตวิญญาณท่องตำราไม่ได้ มันต้องถ่ายทอดออกจากความรู้สึกคือจิตวิญญาณเพราะจักรวาลทำงานด้วยความรู้สึก ใครที่ก็ถ่ายทอดด้วยประสบการณ์จริงเขาเข้าถึงขั้วหัวใจเธอได้ เขาเล่าถึงสภาวะที่เขาเคยเป็นสิ่งนั้นมาแล้ว แล้วก็หาทางออกด้วยอาวุธชิ้นไหน ด้วยความคิดอย่างไร มันตาสู่ความรุ่งเรืองก็คือเคยขาดแคลนลุ่งลิ่งล่อแล่เอาชีวิตไปถึงล้มละลายติดลบ ยังไง ใช้วิชามารที่ดูเหมือนจะดีขึ้นไปเกือบสุดก็ล้มลงมาใหม่ เพราะไปด้วยความหื่นกระหาย ไปแบบไม่เข้าใจชีวิตสัจจะ สัจธรรมใครจะพูดว่าพูดสัจธรรมก็ได้แต่สัจธรรม มันเป็นสิ่งที่โลกนี้เขาเป็นอยู่แล้ว แค่มนุษย์มาใส่สรรพนามว่านี่คือสัจธรรม มันคือกฎมันไม่มีใครมาสร้างกฎหรอกจะเอาจริงๆอะ แต่มันเป็นสิ่งที่ตรงไปตรงมา และไม่มีใครออกแบบ แต่มันเป็นของมันอย่างนั้น ไม่ว่าเธอจะเกิดหรือเธอจะไม่เกิดในยุคนี้ก็ต้องเป็นแบบนั้นหรือยุคอื่นๆยุคไหนก็ตาม มันจะต้องเป็นของมันแบบนั้นที่เรียกว่ากฎแห่งกรรมคือกฎสะท้อนกลับ กฎ รูปแบบพลังงาน สะท้อนกลับ งั้นทุกอย่างที่ เธอเจอสภาวะขาดแคลน เธอเจอสภาวะทุกข์ร้อนกับคนในครอบครัวเข้ามาเบียดเบียนเขาเกิดมาเพื่อเบียดเบียนเธอ เธอกำลังเจอครุที่มาในรูปแบบคู่ครองของเธอก็ตามพ่อแม่บิดามารดาภพชาติปัจจุบันของเธอก็ตามหรือญาติพี่น้องของเธอก็ตามหรือ ป้าข้างบ้านก็ตามหรือเพื่อนที่รักหนา หรือใครก็ไม่รู้อยู่ๆก็ไปเชื่อใจเขาแล้วก็เอาเงินทั้ง ที่สะสมมาทั้งหมดเลย หลงไหล คารมเขา หมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัว กลายเป็นบุคคลที่เคยมีเคยเป็นแล้วก็มาถึงจุดที่ จุดล้มละลายอะค่ะคือจุดที่สูญสิ้น หอคอยพังไม่ได้พังธรรมดาคือติดลบด้วย ที่พูดไปข้างต้นว่าเธอต้องฟัง YouTube แบบเธอต้องอดทน เธอกำลังบำเพ็ญบารมีขันติบารมี ให้เธอคิดแบบนั้น ความอดทน อดกลั้น ต่อความยากลำบากนั่นคือบารมี ผู้ที่มีบารมีคือผู้ที่เขาผ่านบท คนอื่นว่ายากแต่กูทำได้ มันจะไม่รู้สึกยากสำหรับเขา ฝึกอะค่ะมันต้องฝึกตนบารมี10 ทัศ ทั้งเนกขัมมะบวชอดทนอดกั้นพรหมวิหารต้องไปอยู่คนเดียวอดทนคำครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนที่ก็เรียกว่าลูกกษัตริย์สมัยก่อนน่ะจะส่งให้ไปอยู่กับพระไปบวชไปเรียนเพื่อที่จะมาเป็นผู้นำคน กลับมาครองราชย์หมายถึงว่ากลับมาปกครองคนเข้าอกเข้าใจ เข้าอกเข้าใจ เพราะการที่จะ เป็นผู้นำคนหรือปกครองคนน่ะมันต้องเข้าถึงจิตวิญญาณของผู้นำคนหรือปกครองคนน่ะมันต้องเข้าถึงจิตวิญญาณของคนเว้ยของมนุษย์ที่เรียกว่ามนุษยศาสตร์ วิชาที่ฉันเรียนก็คือมนุษ